สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่ 23 มาฝากนะจ๊ะ ก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ 22 ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ เมื่อวานนี้เราให้รูด 4และก็รูด 5 นะจ๊ะทุกคน ตัวรูดมาดูตัวรูดก่อนเนาะ เมื่อวานให้ 4 กับ 5 ของเราหลุดนะทุกคนเมื่อวานหลุดกาชาดกับเฉพาะกิจเลยนะเมื่อวานนี้ แล้วก็มา 5 ที่พิเศษนะคะ มา 4 ที่ปกติ แล้วก็มา 5 ที่ VIP นะทุกคนนะ ส่วนตัวเด่นของเรานะคะ 42 43 47 นะคะ ไม่มา มา 41 นะทุกคน แล้วก็ 53 52 57ไม่มานะ มา 50 นะคะทุกคน มาตัวกันของเราเนาะ ก็คือตัวเจาะของเราเด่นหลุดนะคะ อันนี้คือเป็นชุดที่เด่นมานะคะ ที่เราไปคัด ส่วนตัวรองนะคะ ส่วนตัวกันของเรานี้ที่เหลือจะเป็นตัวกันนะคะ ไม่ค่อยเด่นจะเป็นตัวกันนะคะ ตัวกันเมื่อวานนี้นะคะ 405 นะคะ มาที่ 50 ตัดเล่นก็จะได้ที่ 50 นะคะทุกคน มาที่ 50 50 พิเศษนะคะ พิเศษ ละพิเศษบน แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือ 41 นะคะทุกคน 41 41 ก็จะได้ที่ปกติล่าง มาสองคู่นะคะทุกคนมาสองคู่ แล้วก็ได้ 41 นะคะ อันนี้ก็ได้ 41 41 นะคะ ปกติล่างคู่เลยที่แม่หมอชอบนะ และคู่นี้ก็จะได้ที่นี่ 41 นะคะทุกคนปกติล่างนะ และอีกคู่หนึ่งมันก็จะมาที่ 12 12 ก็จะได้ชุดนี้นะทุกคน ชุดที่ 3 ได้ 12 ที่ VIP ล่าง ไม่ใช่บนนะคะ VIP บน นี่นะคะ เมื่อวานนี้เนาะ ก็ ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่ชอบตามเด่นเนาะแต่ก็จะดีใจกับคนที่ ชอบรูดนะคะ เรามาดูของวันนี้ดีกว่าเนาะว่าเราจะได้ คู่ไหนไปเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้ามาดูแนวทางของวันที่23เนาะ23 มกราคม 2569นะทุกคน ของเราเป็นฮานอยรวมนะทุกคนฮานอยรวม ก็คือตั้งแต่เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ VIP มานะจ๊ะ วันนี้ของเรานะคะ ให้ตัวเด่นตัวรูดที่ 2และ3นะทุกคนนะ ให้เด่น2และ3นะคะ ใครชอบเด่นคู่ไหน เดี๋ยวแม่หมอจะ ลงไว้ให้เนาะไปพิจารณา ตัวเด่นก็คือ ให้ที่21 23 28นะ รองก็คือ31 32ก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคน ก็จะเป็นตัวกลับ แต่แม่หมอจะให้ที่ 37แล้วก็ไป38นะทุกคน ตัวกันนะคะ ตัวกันจะให้ที่2 7มันจะได้ที่2 2 7นะคะ มันมีคู่ เศษมานะทุกคนมีคู่เศษมา เพราะว่าเราเอา37มาแล้วมันคู่กับ27นะก็จะให้ที่27 2 3 5มี27แล้วก็คู่เด่นก็มี33วันนี้ให้33กับ88นะทุกคน33กับ88เพราะ3กับ8เป็นตัวแปรนะคะ ก็วันนี้มันมี33ก็คือให้88ไปด้วยเลยมันเคยมานะคะ มันเคยมาก็จะให้ไปไว้ด้วยนะคะทุกคน ส่วนคู่ชุดนี้นะคะคู่ชุดนี้มันจะคู่กับตัวนี้นะคะแต่ว่าที่จริงอ่ะ2 2 3มันจะเป็น32ด้วยแต่เราเอา อีกชุดหนึ่งมาแทนนะคะก็คือ37ที่จริงมันต้องถ้าเอามาเป็น3ตัว27มันจะเป็น273นะทุกคน แต่เอาพอดีเอา37มาใส่ตรงนี้นะคะก็เลย27ก็จะเหลือ คู่เดียวนะคะก็จะเหลือเป็นเลข2ตัวนะคะไม่ใช่เลข3ตัว ส่วนสูตรที่2นะคะสูตรที่2สูตร2นะคะ สูตร2วันนี้จะได้ที่7 6 8นะคะ จะได้768นะคะ แล้วก็718 สองตัวให้ที่ นี่นะคะให้ที่89ของเราเป็นสูตรคำนวณนะคะให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคน เป็นแนวทางเท่านั้น นำไปพิจารณานะคะ วันนี้คู่เลขที่เด่นนะคะที่เด่นที่ชอบนะ คู่ที่เด่นที่ชอบวันนี้ ก็น่าจะเป็น ชุดนี้นะคะ จะเป็นชุดนี้นะสูตร2สูตร1สูตร1ก็จะเป็นชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ จะเอาคู่กันเอาคู่กันดีกว่า ที่จริงก็อยากจะได้ชุดนี้นะ ชุดนี้ก็เด่นมาเหมือนกัน ก็เด่นมาทั้งหมดแล้วค่ะแต่ว่ามันจะมี หลายๆสูตรมาตัดมันก็จะได้มาประมาณ ไม่กี่คู่นะคะ แต่ด้วยความชอบส่วนตัวด้วยถ้าเราทำสูตรมาก็อาจจะมี ตรรกะนิดนึงก็อาจจะชอบไม่เหมือนใครนะคะฉะนั้นก็คือ ทั้งหมด6ชุดนี้ก็คือเด่นมาทั้งหมดนั่นแหละแต่อาจจะเป็นความชอบของ แม่หมอด้วยนะคะก็เลยชอบก็เลย อาจจะไม่เหมือนใครก็ต้อง ขออภัยด้วยนะคนทำสูตรบางทีก็สูตรเยอะก็ลังเลนะคะทุกคนบางทีก็ว่ามันเด่นก็นึกว่าจะมาก็ไม่มาก็เหมือนเมื่อวานนี้นะลงให้ก็เหมือนจะมาแต่ไม่มา วันนี้ จะลง เลขเด่นให้ด้วยนะคะ เผื่อใครนำไปเป็นเลขรูด เด่นรูดนะคะ ก็จะให้ที่ เอาลงตรงไหนดีนะทุกคน เอาลงตรงมุมแล้วกันนะทุกคนนะ มุมอันนี้ก็จะเป็น อันนี้คือพิเศษนะคะ พิเศษของเราก็นี่แหละเราได้2และ3มามันก็ไปได้ทุกหน่วยนะคะทุกคน แล้วก็จะให้ตัว คู่เลขเด่น ปกตินะคะ เด่นปกติ วันนี้ก็ให้คู่นี้นะคะ ก็ให้2ชุดนะถ้าใครชอบ ก็นำไปรูดได้นะคะ หรือนำไปเป็นตัวจับของตัวเด่นของตัวเองก็ได้นะคะทุกคนหรือมันอาจจะมาด้วยกันก็ได้ไม่ เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะนะถ้าใครชอบก็นำไปตัดเอานะคะ ก็มีหลายสูตรที่เป็นตัวเด่นแต่มันก็มาบ้างไม่มาบ้างนะคะส่วนวันนี้นะคะ วันศุกร์ อันนี้มันเป็นเด่นประจำวันนะไอตัวนี้จะเป็นเด่นประจำวันศุกร์นะคะ อันนี้เป็นของวันศุกร์นะคะเด่นประจำวันศุกร์ ก็จะเด่น คู่นี้มานะคะทุกคน ก็จะเด่นคู่นี้มา วันนี้ถ้าใครฟังจบก็จะพบนะโชคนะคะวันนี้ก็ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะจ๊ะขอขอบพระคุณทุกคนที่การกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้ ดวงเปิดนะโชคลาภเปิดนะคะทุกคนได้รับทรัพย์นะคะขอให้ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะหยิบจับชุดไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆกันนะคะวันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า